ปลากินเบ็ดขั้นนี้ครับ เสียวมากเลยมั้ง เสียวมากเลย สวัสดีครับ เออีสานในกรุงครับมื้อนี้เฮามาคลองจระเข้นะครับ อยู่หม้องลานจอดรถ บ่ฮู้ว่า nissan หรือหยังครับเนี่ย มีน้าคนหนึ่งลงฝั่งพุ่นนะครับ นี่ครับ เลียบคลองนะครับเฮา <laughs> หาลองเบิ่งครับ เห็นหม้องเขาเจ้าลงไหมหม้องนี้ ก็เลย ที่แรกเลยไปบอกเอ้ยเลยบ่มีหม้องลงครับ เลยอยากมาลงใกล้ๆนี่ นี่เขามีหม้องลงอยู่ไหม ให้เขาเจ้าลงอยู่ไหม โอ้ขึ้นยากแล้ว สุดตีนนะครับ ไป แต่งของลงมึง ครั้งแรกนะครับคลองจระเข้ โอ้อย่างนั้นคือเป็นตะของดีเลยวะ โอ้บาน้ำขึ้นหลายเลยวะ บาเขาก็จะเอาน้ำท่วมหมดละ เอาเห็ดบาไหมเลย สักดินอยู่ใส่เลย โอ้ยดิน เคลียร์พื้นที่กัน โอ้บาเก่าเขาเจ้านะครับ อ่ะซื้อนี่แล้ว น้ำลึกน้ำลึกเลย อีหยังเนาะเนี่ยเอาเนาะอีหยังนั่น เอาเนาะสิ่งอีหยังนั่นนี่ ลงไปครับรอบแรกนะครับเราที่เกี่ยวมันหมู นี่ครับ มันหมู ผมใส่สองอย่างครับ ใส่มันหมูกับเม็ดโฟมนะ อ่ะเม็ดโฟม เนี่ยกำลังเป็นบางอย่างคักเลย กำลังเปรี้ยว โอ้ยหอนเถอะวะ หาแนวยากแล้วกูดิ หอนมาเลย บ่หูระยะปลากินนะครับมาครั้งแรกมึงลองตีมันกัน ตีใกล้ๆอยู่นะ นี่ครับมันหมู น้อยๆครับบ่ต้องปั้นใหญ่เปลือง <coughs> ลองตีมันตีเบิ่งปลากันนะ เทสมันกันนะ ลงเบ็ดเรียบร้อยครับ หมายแรก ถือว่าก็มีปลาอยู่นะ มัน มันเข้าอยู่ครับ แต่ว่าพืชข้างล่างอะ วัชพืชข้างล่างที่มันเน่า พวกผักตบ พวกอะไรที่มันเน่าครับ สวะมันเน่าเต็มเลย ต้องใส่เม็ดโฟมลอยๆแน่เนาะ เม็ดโฟมต้องลอยแน่ครับ บ่ซั้นปลาบ่เห็น ปลาก็ขึ้นอยู่นะ น่าจะตีไกลครับ บ่ต้องตีไกลเบิ่งทรงแล้ว ไป รอลุ้นนำกัน สิหมานบ่มื้อนี้ เบา ตกวะ โอ้ย เจอน้องแบอีกแล้ว <laughs> มื้อนี้แบบ่ โอ้ย แต่น้องแบนี่ตัวแรก แหกมันครับ ปล่อยซะ ปล่อย น้องแบปล่อยนะ เปลี่ยนตัวเลยแบะ ขยับใส่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง <laughs> ขยับใส่มาอีกหน่อยนึง กินมันหมูนะครับ ขยับใส่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงครับ เปลี่ยนตัวครับ ตัวใหญ่กว่านี้ ปัญหาตกในคลองครับ จระเข้ก็คือ สวะลอยมาเต็มหน้าเลย บ่มีหม้องตีเลย โอ้ย หลายแฮง เบิ่งครับ สวะลอยเต็มเลย ตะเพียน ตะเพียนนี่บ่ตอบ ตะเพียนแต่มันหมูเบิ่งนี่แหละครับ กวนดีๆ <laughs> มันบ่ไหลไป มันมาหมุนอยู่ทางหน้านี่ มันมาหมุนอยู่นี่ เอ้ย สิกูตีลงไกลๆนี่บ่ โอ้ ข้างทางเลย จะดึงมากเลยดิ โอ้ นี่สวยงามนะครับ เริ่มเข้าแล้วไหม นี่เริ่มเข้านะครับ สั่งอย่างเดียว สั่งสวะตรงนี้นะ อันนี้ก็งามอยู่เด้ โอเคไรนะ กินครับ ปลาจริงเด้อ ปลาจริงนะครับ โอ้ยนิลใสสวยเลยนะครับนานา นานาครับ นิลใสสวยนะครับโอ้ มาแล้วมาแล้ว นี่ครับ ใส่ ใส่หานิ้วนะครับ อืมมันจะอยู่เอาอยู่สิ อยู่แล้วอยู่แล้วตอนนี้อยู่ครับอยู่ อยู่ครับโอ้โห <laughs> การตกปลานะครับ บ่ต้องวัดยากนะครับขั้นแลนแมนเลย อยู่ อยู่จริง เบิ่งนะครับ มันตอดตึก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 อยู่ตอนนี้ถ้ามันติดมันสิแลนเลยนะครับจืดเลยล่ะ โอ้สวะนี่ก็กวนดีๆว่ะ เงินหลาย บ่ยอมหนีจากว่างหนีเลย เรียบร้อยครับนั่นนะ มาอีกหนึ่งแต้ม โอ้ยสองโป้ง สองนะครับ ใส่สวยนะครับ สองเลยนะ ใส่งาม สามนิ้วนะครับก็ถือว่า ใส่ได้อยู่ใส่ข้องนะครับ มีจะใครใส่ข้องทรงน้ำอยู่ ที่เคยไปนะ ดู ตอดตัวยังแห้งนะครับบางท่าน โอ้มาแล้ว ใสสวยนะครับพี่น้อง อืมกองอยากมาเลย ถือว่าพอกินนะครับว่ากำลังงามอ่ะใส่นี่ถ้าได้ได้หลายก็คือได้ <laughs> ใส่สี่นิ้วนะครับ เอาอีกแล้วถิ่มลงไปขั้นนี้ ถิ่มลงไปเหมือนกัน มันดึงกระขับกันนะครับ อยู่นะครับ โอ้โหมาแล้ว อันนี้ ใส่นี่ครับ ใส่เขาจะอยู่ประมาณสาม สามถึงสี่นิ้ว พอแดดเดียวกำลังเสียบครับ แต่ไปขี้ขานนะ อยู่นะครับนาน่าเรียบร้อย ร้อยโอ้โหสอง สองนะครับ สองเลยนะ อืม จำเลยครับนานะ เบิ่งคันนี้ครับพี่น้อง ติดบ่ เห็นดึงสองรอบแล้ว คันนี้คันนี้ คันนี้คันนี้เอาละ เอาชัวร์ๆเลยครับคือดึงจืดเลยแลนเลยเลย แต่ว่าติดบ่ขึ้นเลย เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยครับนี่ต้องแบบนี้แต่บ่ติดบ่ขึ้น โอ้ปลาเข็งนะครับเลี้ยงไว้ให้ มันปลาเข็งอะเลี้ยงไว้ให้เลย โอ้โหตกข้าง นอกตกน้ำหมด เอาดิ เอา ครับนั่นนะ งัดลอยขึ้นเลย นี่ ใส่สวยครับ นี่ก็มีใส่นี่ครับเอาได้เลยเอาเอาเบิดเลย นี่จะใส่นี่นะครับ ใส่งามๆนี่ ปลากินเบ็ดขั้นนี้ครับ เสียวมากเลยมั้ง เสียวมากเลย <laughs> มาแล้ว มัดขึ้นมาเลย ปลากินขั้นนี้กัน เอา มึง <laughs> เด็ด เด็ดครับพี่น้อง นะ <laughs> ใส่กำลังงาม สวะบ่กวนนี่โอ้สีได้หลายกว่านี้ สวะกวนอยู่ตีเบ็ดบ่ได้เลย เอาละเอาละครับเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ย โอ้ยวัดบ่ได้พร้อมนะ โอ้อยู่ อยู่อยู่ อยู่ครับใส่ใส่ห้านิ้ว สี่นิ้วงาม กินไอ้ขั้นเบ็ดโยกแม่นอะ วัดบ่ได้หมุนขึ้นซื่อๆนี่ เรียบร้อย ที่สองครับนั่นนะ ขั้นนี้ติดอีกวะ ขั้นนี้ก็ติดนะครับ ขั้นนี้ก็กิน รถขั้นนี้ รถ น้องแบ่เรานะครับ ถ้าใครอยากได้น้องแบ่เชิญทางนี้นะครับ แบ่ ถือว่าแบ่ขี้ลายนะแบ่แบบ พอดี เดี๋ยวสิกลับบ้านแล้วจังขัดใส่เอาเนาะ อันนี้แบ่เกินไปปล่อยกลับคืน ได้ตัวหนึ่งปล่อยตัวหนึ่ง ทีเดียว อืม มันสิตกเลยสู้เขามาอะยากกันบ่เนี่ย เอ๊ะ ปลาเขาจัดนะครับปลาเขาว่าเขานะครับใส่ หนีคลองอยู่นะครับมันก็กระใส่งามกว่าคลองปกติเนาะ ก็ใส่สี่นิ้วครับ สามสามหาสี่นิ้วก็ใส่งามๆซิอ้วนๆอ้วนๆแน่ใส่อ้วนๆอยู่บ่บ่ขี้ลาย แต่ว่ามันตีเบ็ดบ่ได้เรื่องนี้ <laughs> ตีจั่งใดล่ะ คันเบ็ดก็อยู่ในน้ำจุ่มลงในน้ำอะ โอ้ตีเบ็ดบ่ได้ครับ นี่จุ่มไปสองคัน สวากันลอยมาอยู่บ่เซา ต้องรอจังหวะมันไหลหนีแล้วก็ตีแล้วก็จุ่มไว้ไหลหนีแล้วก็ตีจุ่ม เอาลงคราวเดียวก็กินนะครับปลาปลาหลาย แต่ว่ามันตีเบ็ดบ่ได้ปัญหา ตีเบ็ดไม่ได้เลย ไปอีกจักหน่อยเราสิกลับแล้วครับเพื่อสิสู้สวะบ่ไหว เงียเบิดปันนี้ก็กลับแล้วเนาะ มาเบิ่งผลงานว่าสิได้หลายบ่เดี๋ยวว่า เงียอีกเหลืออีกถุงหนึงเหลืออีกปันหนึงน้อยๆน้อยหนึ่งครับ ไปลุยกัน โอ้ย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 ครับ สวยนะ ปิดจ็อบแล้ว มาพักปอดนี้อ่ะนี่ไรนี้ครับ มันซีเรียอะไรนี้ ได้เวลากลับแล้วนะครับช่วงนี้ สวะ กับ ถ้าอยู่กันเรื่อยๆครับเขาดีแห้งสู่สวะไว้ ผลงานของวันนี้ว่าหน้าเพิ่นว่าก็ใส่ประมาณนี้ครับย่างมาหามัน ผมมาครั้งแรกครับ ครั้งแรก แต่อยู่เอานี่ก็สิได้อยู่นะแต่อยู่โดนๆนะ ว่า ถ้ามาโดนนี่ก็สิได้หลายนะครับหาคัดใส่เอาเอาตัวตัวงาม คัดใส่เอาเอาตัวตัวงามเลย มาคัดใส่นะครับ หนาเพิ่นมาขออีกแล้ว กาขอกาให้ นี่นะครับนะนะใส่สวยๆโอ้ถ้าอยู่เอานี่ถ้าอยู่ตกขัดใส่ครับน่าจะได้ใส่นี่ งามนี่ นี่ครับใส่งามอยู่เด้ บ่ว่าขี้ลายเด้งามอยู่นั่นนี่ ครับ ใส่งามอยู่เด้นี่ บ่ขี้ลายเนาะ นี่จุ่มไว้ เดี๋ยวก็เอาขึ้นแล้วครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสีไปใส่น่าจะ ไปเบิ่งไม้คลองสุขุมวิทนะครับว่าช่วงนี้ปลาเขาบ่เดี๋ยวผมจะไปเช็คไม้ให้นะครับ วันนี้มาเช็คไม้คลองจระเข้นะครับตรงไอ้ขามน่าจะเป็นหม่องจอดรถบ่ฮู้ว่า nissan หรือหยังครับตรงข้ามกันคนก็เริ่มทยอยมาแล้วครับช่วงนี้ มันกำลังมันแรงแห่งสิหลายเส้นเนี่ย ว่ามันนะเป็นคลองสิครับ นั่งตกเลยสบายเลยขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถใหญ่มากก็จอดได้นะครับ เดี๋ยวผมปักหมุดไว้นะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับนะนะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ไป มุดน้ำ